พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แต่การปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เห็นเด่นชัดของจิตใจนั้นแสนจะยากมาก ต้องคนมีบุญวาสนาถึงจะทำได้ ยากที่สุด เราจะเห็นได้เขามารักษาอุโบสถกันก็ไปวันหนึ่ง และให้หมดไปวันหนึ่งและคืนหนึ่งเท่านั้น แต่การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เป็นนั้นที่ใจเป็นเช่นนั้น ปฏิบัติถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมทางกายกรรมธรรมวาจากรรมทางใจ แล้วก็ทวารที่เราจะต้องปฏิบัติทวารสามทวารหกทวารเก้า บ่อบุญบ่อบาปที่มาของจิตใจ ที่มาของนรกสวรรค์ ที่มาของอสุภกรรมฐาน เราก็มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วทุกประการ แต่คนที่จะซึ้งใจที่ปฏิบัติได้นั่นแสนจะยากมาก
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง